วันนี้เราก็มาอยู่กันที่บ่อตกปลาหน้าหนก Fishing นะครับผม เป็นยังไงบ้างครับ
พี่เดี๋ยวคุณผู้ชมลอง stop แล้วเดี๋ยวผมทดสอบเสียงเขาก่อน เอาพี่แล้ว <laughs> จะไหว
สบาย
นะ
บ่อนี้เป็นยังไงบ้างครับผม
<laughs> บ่อนี้ ค้างมา2 ปีแล้วอะน้ำท่วม2 ปีรวดเลย เป็นบ่อค้างปีที่แล้วผมกะว่าจะวิทย์กันแต่ ไม่มีเวลาวิทย์กัน มันเหนื่อยนะวิทย์อะถ้าวิทย์เหนื่อย
ใช่
ผมว่านะถ้าวิทย์น่าจะประมาณเดือนเมษา วิทย์แต่ผมจะมาทำคลิปบ่อนี้แต่ตอนนี้ผมขออนุญาตมาทำคลิปตกปลาก่อนแล้วกันเพราะเมื่อวานพี่ชายผมมาตก ได้ ปลาตะเพียนเนาะ
ตะเพียน
ตะเพียนโลครึ่งอะโลครึ่ง2 โลได้อะ
ใหญ่
ปากไซส์ประมาณนั้นแล้วมันก่อนหน้านั้นอะที่จะได้ปลามันลาก ไปไม่ทราบว่าเป็นปลาอะไรพอดีไว้คนไม่เป็นใช้คนไม่เป็นมันตก
ขอดูเหยื่อหน่อย
ไม่ได้ปลา
ขอดูเหยื่อหน่อยนี่เล่นเหยื่ออะไร
นี่ ให้มันเป็น
สีชมพู
โอ้
สูตร
ออนทัวร์
ถั่วผสมเอง
น้าโหนกออนทัวร์เนี่ย เจ้าแรกในไทย พี่มาลงคุย <laughs> เจ้าแรกในไทยครับ เป็น สีชมพูสวย กินให้คุณผู้ชมได้กินดูได้กินไหมคุณผู้ชมได้กินไหมฮะได้กินบวก1ครับ นี่เราไม่ได้ไลฟ์สด
โดดน้ำบวก2ครับ
<laughs> เดี๋ยวเราจะมาดู ว่าจะได้ตัวไหมตอนนี้เบ็ดยังไม่มาครับ เบ็ดรอน้องชายเบ็ดมาให้อยู่ก็เลยปั้นไปก่อน
ปั้นได้ทุเรศมาก
ตัวเนี้ย 1 ถุงราคา30 บาทเดี๋ยวจะจัดโปรครับ ว่า
ซื้อ5แถมบวชเชื้อ1
1แล้วก็ส่งฟรีอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวไปคุยกับทางเจ้าของแบรนด์เขาก่อนว่า ยังไง เจ้าของแบรนด์ใครวะก็กูนี่แหละ
โอเคครับเดี๋ยวดูว่าในบ่อนี้จะมีปลาอะไรบ้างแต่คิดว่าเป็นปลา
เดี๋ยว
รวม
รวมเนี่ยไอช่อน ผมลูกปลาเดี๋ยวดูว่าเหยื่อเราเนี่ยไอช่อนมันจะกินไหม
จริงๆเนี่ยเป็นสูตรของแม่น้ำนะสูตรพวกสวายพวกอะไรเนี่ย
ใช่
แต่เนี่ยเราจะลองเทสบ่อดูบ้างว่าปลาจะกินดีไหม ดีไม่ดีก็ ซื้อไปเล่นดูแต่เราเนี่ยเรามีแค่แพ็คแค่10ถุง จำได้สต็อกแค่10ถุง
บวก มุมมามแดงเดี๋ยวมุมมามเขียวยังไม่มานี่มุมมามแดงไปก่อน ฉีดปิดปิด
หอมมาก
ฉีด สองทีพอ อยู่
อยู่ไหน
อยู่ในปากปลา ยังไง
โอเคมาลองดูกัน
หอมฟุ้ง
ลองดูกัน อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
ติดติดติด ไปนู่นก่อน ตัวใหญ่ด้วย โอ้โห แบงค์มึงรวยอีกแล้ว
อยู่ปะเนี่ย ปลาอยู่เปล่า
นิ่งๆ
อุ้ย นายเอากล้องไปด้วยก็ได้นะ
อยู่อ่ะ
อยู่ปะ บอกแล้วต้องรีบ
อยู่เลยอยู่กับตอเลย
นะเดี๋ยวพี่ดูให้
มันไหลเกิด ดึกตึบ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 เลยอะ
เราต้องรีบ โอ้โหคาดเลยนิดเดียวเอง
ฮะ
ตึงนิดเดียวเอง ลากเลยเลยเอาเลยไปลงไปนะลงนะ
ไอ้เหี้ยปี๊ดไปเลย วิ
อุ้ยมาแล้ว
อะไรวะ
ยี่สก
ยี่สกมั้ง
อะไรมา โอ้โห เฮ้ยตะโกก
ยี่สกยี่สก
ยี่สก
ยี่สก เอาขึ้นไงวะเนี่ย
ยกขึ้นมาเลย
3 4ไป เฮ้ยปี๊ดเลยอะ
เป็นไงคะ
ถ่ายตอนปี๊ดไม่ทันน่ะ
ก็เรารีบวิ่งอ่ะ
ก็ดูมันปี๊ดขนาดนั้นดิ
เมื่อวานแสดงว่ายี่สก
โหปี๊ดขนาดนั้นน่ะแบงค์ดูปี๊ดดิ
ข่าวโจ้เลยดิ
ปี๊ดยังกับปลาบ่อ
ปี๊ด สุดเสียงอ่ะ
แบงค์จับเลยของมึงอ่ะปลามึงอ่ะ
ว่าไงดี
กดเดี๋ยวดินตก
โหถ่ายตอนนี้ไม่ทัน ปี๊ดกูติดอะไม่ใช่หรอก
อือหือ โหพอดีเลย
ขาด
ก็พูดเลยปืดปืดปืดไม่ลงไม่วางขาดแรกเลย
มียี่สกด้วย
ไง
มันปี๊ดแบบ
โชว์ตัวดิ
เดี๋ยวจะให้บอกว่า
ยกโชว์ตัวหน่อย
ปี๊ดอย่างนี้เลย ขาด เดี๋ยวนะ โลครึ่งอ่ะ หวานเจี๊ยบอีกแล้ว ยังไง โหปี๊ดแบบไม่ทันอะ เราฟ้ากันไม่ทัน กำลังนั่งเหม่อกันด้วย คือว่าตากล้องบอกว่าช่วงเที่ยงอ่ะปลาไม่กินหรอกหลุดไปสัก ถึงนาทีเปล่า ไปไหม เหนียวได้ใจเลยเจ๊
ติด เหรอ ติดอะไร
ไม่รู้
มาป่ะ
ปลา
ติดปลา
น่ะไม่ไม้ก็ปลา
เฮ้ยวิ่งเนี่ยปลา ปลาวิ่งอ่ะ ปลา
ไม่ปลา
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไม่รู้เปิดกล้องอยู่ด้วย
เปิดนะ
เปิด ปลา
อุ้ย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  อุ้ยตัวใหญ่ปะ อะไรวะ
โธ่
เธอนี่ไงนะพ่อคุณ
<laughs> มา
ไอ้สัตว์มีทุกที่เลยจริงๆนี่อะไรที่
ดูมันเกี่ยว ก็ว่าทำไมมันอื้อ
เดินอีกแล้ว
ผมเดี๋ยวผมเอาไปเลี้ยงในนา สัตว์สปีชีส์ โหพี่มินออกไม่ได้ คันนี้คันฝั่งนี้นี่ย้อนเลยนี่
นะ
นี่คันนี้คันนี้นั่นแหละนั่นแหละ น่าจะอยู่ปะ อยู่ปะ อยู่ดิ อยู่ดิโหเงี้ยแก๊สขนาดนี้ วู้อู้
จบอีกแล้ว
น่าเป็นยี่สกครับ
น่าจะเป็นยี่สก
โอ้ดูวิ่งมาดิ
เป็นไงเป็นไง อย่างห้าวอ่ะโอ้นี่ตะเพียน เนี่ยอุ้ย
อย่างงัดแรงเลยถ้าพูดไปแล้วเพียงอย่างงัดแรง
โอ้ตัวเป็นโลเลย
ไอ้จะเอาขึ้นอยู่แล้ว จะเอาขึ้นแล้ว
ตัวอย่างนี้เลย
ถ้ารู้ไปแล้วเพียงอย่างงัดแรง
เออวันนี้ช้อนจริงว่ะ
ต้องไปเอาที่ช้อนแล้ว
ต้องหาสวก มีสวกเปล่า
มีครับมี
ต้องหาสวกมาคอยช้อน
โอ้โห
เอาที่ช้อนจริงว่ะ
เนี่ย นี่ครับนี่คือตากล้องนี่นี่ นี่มือวัดอยู่นี่ตากล้องบอกอยากวัดบ้าง เป็นไงคุณตากล้อง <laughs> แต่แด
เเดเดเด
บ่ายโมงกว่าแล้ว เนี่ยเหยื่
มันปีนเลยไง
อเขาเอาเรื่องเดี๋ยว ผมไปเอาสวิงก่อน
เฮ้ยเฮ้ย
ฮะ แก๊กเหรอ แก๊กเหรอ
แค่นี้กิน ไปเยอะก่อนมาแล้วป่ะ มาเข้าแล้ว
พี่อันนี้หน่อยเดี๋ยวนี่ครับ นี่ไงนาโหนก
นั่นออนทัวร์ Fishing
เหยื่อตกปลานาโหนกของก็ดีจริงๆ ไม่ใช่ว่าปลาบ่อแล้วมันจะกินง่ายๆนะครับ อันนี้ผมขอเถียงอะปลาบ่อเพราะว่าผมไม่เคยมาตก ถ้าตกทุกวันนะอาจจะกินนี่เพิ่งจะมาครั้งแรกก็จะ มาทดลองเหยื่อให้พี่ๆนะดูว่า สูตรของเราเองอะ ปลาบ่อมันจะกินไหมเพราะเราทำอยู่สูตรแม่น้ำอยู่
เนี่ยถ้ามันกินมันกินเรื่อยๆแล้ว
ใช่
อันนี้มันเบียดนะ
เนี่ย
มันบอกตกบอกแข่งอะไรพวกนี้เลย
ใช่แต่เมื่อกี้มีคนผิดพลาดนะจะยกไง ตัวโลอะโลกว่า
แต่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 
เอ้ย เดี๋ยวเจอกันใหม่อีกประมาณไม่เกิน5 นาทีเดี๋ยวผมปิดกล้องก่อน
เจอคลิปหน้า
เจอกัน
เอริก
ไม่ได้
เอริกเทนฮากครับ
ให้กินนะปิดก่อน
สบกเตรียม
แบงค์ไปไปเร็ว
เฮ้ยนี่ไงตะเพียน ตะเพียนตะเพียน
ขากล้องไปไหน
ตัวเลอะเลยเร็วเร็ว
ด้ามมันสั้นจัง
ดันแบงค์ลงน้ำไปเลยคอนเทนต์ใหญ่
ไอ้ไง
ด้ามมันสั้นจังเลยครับ เราจะแย่ท่อแล้ว
ดูตัวดิ
ดู
เอาให้เขาดิ
อ้วนไหมตะเพียนอ้วนไหมนะ
อ้วนเลยครับ
อ้วน
อ้วนครับอ้วน
ปลานิลไม่กินหรือไง
เงียบเลย
ไม่มีพี่
เป็นยังไง หลังจากรอมาหลายชั่วโมง
รออะไรไม่รอ
ไม่รอเลย
ไม่รอไม่รอ
นี่ลงไปไม่ถึง5 นาทีเองเนี่ยคุณผู้ชม
กินเลย
แทบฉีกพอดีเลย
แม่กับวันนี้ออกให้หน่อยคนให้หน่อยนี่
ตัวใหญ่กว่านี้ก็ปล่อยให้หลุดไปที่อีก
<laughs> ตัวเมื่อกี้ใหญ่กว่านี้อีกหลุดตากล้องทำหลุดนะขาวนะ ขาวบุ๊เป็นไง ตัวใหญ่ ไซส์ครึ่งโลอะ ร้อนร้อนร้อนจริง
อากาศ
ๆครับ ยังไงเนี่ย
โคตรไกลเลย กล้องมาเดินมาเดินมา เดินมาเร็ว ช้อนเร็วช้อนเร็ว โอ้ นี่ดูติด ไอ้เหี้ย
เหี้ยติดปากติดคีบเลยเหี้ย
กดปิดเลย
ตะเพียนยามเย็นฮะ เขา ไงอยู่คนเดียวต้องตั้งกล้องไว้อย่างนี้ มาอีกแล้ว
ยกขึ้นมาในกระชังว่าอยู่หมดเลยทำไง
ยกให้ดียกให้ดี ยกลูก ไง นี่เอาเก็บไปแล้วส่วนหนึ่ง
เป็นบิ๊กเบิ้ม
นี่เห็นบ่อด้วย
บ่อเราอยู่นู้น
ให้ตากล้องดู โทฟี่ไซส์18 โลอะ อีสก ยี่สก ไซส์นี้เขาเรียกว่าไซส์แว้นอยู่ปะ
แว้น
แว้นอยู่เนาะประมาณโลครึ่ง โลกว่า
เต็มกล้อง
เต็มคาราเบล โลครึ่งได้ดูดิ นี่บ่อเราเองบ่อสังวาน
ไม่ใช่บ่อเลี้ยงนะ แต่เป็นบ่อ
บ่อธรรมชาติที่มันค้างปี
ธรรมชาติ น้ำท่วม
ใช่น้ำท่วมค้างปีไม่ได้บ่อเลี้ยง เราไม่มีการเลี้ยง เนี่ยไม่รู้ตะเพียนมาจากไหนดูไซส์ดิ เมื่อวานตากล้องได้ใหญ่กว่านี้ ดูนี่ก็ ครึ่งโลกว่าแล้วนะ มาครับเอาไปแล้ว 4-5 ตัวเนาะ ปลาตะเพียนอะเอาไป 4-5 ตัวนี่ก็ได้ยี่สกมาแว้นมา2 ตัว
ยี่สกแว้นรีวิว
แล้วก็ตะเพียนนี่เกือบ10อะ ไม่น้อย ดู เหยื่อกับเหยื่อนาโน เหยื่อ
อันเสือ Fishing
เหยื่อโนออนทัวร์ นี่
ชื่อแปะเลย
ทรงเดี๋ยวคุณผู้ชมเม้นเอานะว่าทรงเหมือนอะไร เดี๋ยวดูในเม้นว่าเหมือนอะไร ดูดิเขาจะเม้นว่าอะไร โอเคครับ รับชมกันต่อคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ วันนี้รีสอร์ทแม่สังวานลาไปก่อนแล้ว